สวัสดีครับ คลิปนี้ก็พามาดูที่ดินที่เป็นที่นานะครับผม ก็เจ้าของฝากขายมานะครับผม ตรงนี้นะครับผมเป็นพื้นที่ของตำบลคูหาใต้นะครับผม อำเภอรัตภูมิ จังหวัดสงขลานะครับผม นี่บริเวณรอบๆ ที่ดินนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นคูคลองสาธารณะนะครับผม ซึ่งก็จะมีน้ำไม่เยอะนะครับผม นี่ครับ ครับ ก็ที่ดินก็จะติดกับถนนลาดยางนะครับผม ครับ ถนนเส้นนี้นะครับผมก็วิ่งมาจากวัดคูหานอกนะครับผม นี่ครับ ที่ดินที่จะขายก็คืออยู่ตรงหน้าผมตรงนี้นะครับผม ครับ เส้นนี้นะครับผมก็จะวิ่งไปทะลุวัดคูหาในนะครับผม นี่นะครับ เส้นนี้นะครับผม ทะลุไปวัดคูหาใน ตรงฝั่งตรงข้ามที่ดินนะครับผมก็จะมีเป็นคูอย่างนี้นะครับผม บริเวณตรงนี้นะครับผมน้ำไม่ท่วมนะครับผม นี่ครับ เป็นคูแบบนี้นะครับผม ตรงข้ามก็เป็นสวนยางพารานะครับผม นี่ครับ ครับ ที่ดินที่จะขายนะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับผม ครับ นี่นะครับผม ก็คือพื้นที่ตรงนี้นะครับผม ติดกับถนนนี่นะครับผม เส้นนี้ไปทะลุวัดคูหานอกนะครับผม แล้วก็ฝั่งตรงข้ามตรงนี้นะครับผม ก็ไปทะลุวัดคูหาในนะครับผม ครับ นี่เป็นพื้นที่ถนนนะครับผม ที่ดินนะครับผม หลักหมุดนะครับ ก็จะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับผม เท่าที่ผมดูจากโฉนดนะครับผม ก็อยู่ประมาณแถวๆ นี้นะครับผม แถวๆ ตรงนี้นะครับผม มันจะเป็นเยื้องๆ นะครับผม เยื้องๆ ซึ่งมันจะหน้ากว้างนะครับผม 17 เมตรนะครับผม เยื้องๆ นะครับผม นี่นะครับ จากตรงนี้นะครับผมก็ไปประมาณตรงนู้นนะครับผม 17 เมตรก็ นี่นะครับ ประมาณแถวๆ นี้นะครับผม ก็หน้าถนนนะครับผม ก็ยังติดถนนเส้นที่เป็นเส้นในอยู่นะครับผม ประมาณกว้างตรงนี้นะครับผม จากเมื่อกี้ที่ผมยืนตรงนู้นนะครับผม ถึงตรงนี้นะครับผม นะครับผม พื้นที่ก็จะเป็นพื้นที่นาเก่านะครับผม ก็โล่งๆ นะครับผม โล่งๆ ครับ ครับ โล่งๆ นะครับผม ความยาวนะครับผม มันจะเยื้องๆ แบบนี้นะครับผม ความยาวก็ 1 ไร่นะครับผม ก็ประมาณติดๆ กับขอบตรงนู้นนะครับผม ที่เป็นที่นานะครับผม เดี๋ยวผมพาเดินให้ชมนะครับผม ครับ นี่พื้นที่ที่จะขายนะครับผม ตรงนี้เหมาะนะครับผมที่จะทำเป็นที่พักอาศัยนะครับผม ครับ พื้นที่เงียบสงบนะครับผม ผู้คนไม่พลุกพล่านนะครับผม นี่ครับ พื้นที่ตั้งเดิมนะผมก็มีการทำ นานะครับผมทำนานะครับผม ถ้าจะมาทำการเกษตรก็ดีนะครับผม หรือว่า ทำที่พักอาศัยที่อยู่นะครับผมก็บรรยากาศดีมากๆนะครับผมนี่ครับ แต่นี้ยังเป็นท้องนานะครับผมแล้วก็บ้านผู้คนไม่เยอะนะครับไม่เยอะนะครับ พื้นที่ใกล้เคียงนะครับผมนี่ครับก็ยังเป็นท้องนาหมดเลยนะครับผม ด้านหลังนะครับก็จะมีเสาไฟฟ้าแรงสูงพาดผ่านไปนะครับผม นี่นะครับพื้นที่โดยรอบเป็นแบบนี้นะครับผมนี่นะครับ สบายมากนะครับผม อากาศอย่างดีเลยนะครับ นี่นะครับ อากาศดีมากๆครับผม นี่นะครับผมก็เป็นคันนาเก่านะครับผม ครับ นี่นะครับก็ยังมีการทำนาอยู่นะครับผมไกลๆนะครับผม แต่พื้นที่ดีมากนะครับผมนี่ครับกว้างขวางนะครับผม นี่ครับพื้นที่โดยรอบนะครับ ครับนี่คือด้านหน้านะครับผมขึ้นไปด้านหน้านะครับผมที่เจ้าของขายผมเดินถัดมานะครับผม ครับ ตรงนี้ก็ นี่ครับหน้ากว้างประมาณนี้นะครับผมนี่ครับ17 เมตรนะครับผม พื้นที่ก็เป็นท้องนาเก่านะครับผม ครับมีการทำนานะครับผม บริเวณนี้นะครับผมน้ำไม่ท่วมนะครับผม น้ำไม่ท่วมขังนะครับ สบายมากนะครับผมอากาศดีมากๆเลยครับผม ครับน่าจะสุดประมาณตรงนี้นะครับผม นี่ครับตรงนี้ก็เป็นนานะครับผมนี่ครับเป็นบิ่งนานะครับผมบิ่งนาเดิม น่าจะสุดประมาณแถวๆนี้นะครับผม1 ไร่นะครับผม ถ้าดูจากคันนานะผมตรงนี้เป็นคันนาหลักนะครับผม คิดว่าเสาหลักคงจะอยู่แถวๆนี้นะครับผม นี่นะครับผมพื้นที่กว้างไม่ใช่น้อยนะครับผมครับ ซึ่งเหมาะนะครับผมสำหรับทำที่พักอาศัยนะครับผมนี่ครับ นี่ครับคันนาตรงนี้เป็นคันนาเดิมนะผมคาดว่านะครับผม ก็น่าจะประมาณอยู่แถวๆนี้นะครับผมพื้นที่ ที่เป็นหลักรอยต่อนะครับผม นี่นะครับคันนาเดิมนะครับ สบายมากครับผมสบายจริงๆครับผม อากาศอย่างดีเลยครับผม เท่าที่ผมดูนะครับนี่หน้ากว้างนะครับผม นี่ประมาณนี้ครับผมหน้ากว้าง ครับนี่ครับผมพื้นที่นะครับ นี่ครับผม นี่ครับจากตรงนู้นก็ถึง หน้ากว้างตรงนี้นะผมน่าจะประมาณ17 เมตรก็คงราวๆตรงนี้นะครับผม นู่นนะครับผมสวยงามมากครับผมสวยงามจริงๆนะครับผมนี่ครับ ครับ พื้นที่ประมาณนี้ครับผมครับก็สวยถือว่าเป็นพื้นที่ที่แบบว่าสวยงามนะครับผมเป็นที่นาเดิมนะครับผมแล้วก็ เจ้าของไม่ได้ทำนามาหลายปีแล้วนะครับผม ครับก็ ประกาศขายนะครับผม ครับประกาศขาย ครับก็สามารถทำที่พักอาศัยได้นะครับผมเพราะว่าใกล้เคียงครับผมมีบ้านคนแต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับผม ไม่ได้เยอะมาก ครับ ก็ถือว่าเป็นพื้นที่สงบเงียบสบายนะครับผม ถ้าดูจากตรงนี้นะครับผม จากตรงนี้ไปนะครับผมนี่นะครับ จากท้ายดินนะครับผม ถ้าวิ่งเป็นเส้นตรงนะครับผมที่ได้ยินเสียงรถอยู่ตรงนู้นนะครับผมข้างหน้า ก็ห่างจากถนนใหญ่ไม่เยอะนะครับผมน่าจะประมาณสัก2 กิโลได้นะครับผม จากถนนใหญ่นะครับผมที่เป็นเส้น ไปพัทลุงนะครับผม แถวแถวแยกคูหานะครับผมออกไปตรงนั้นนะครับผม ครับคือด้านตรงนี้นะครับผมเส้นนี้นะครับผมมันเป็นเส้นถนนที่ตัดข้างวัดคูหานอกนะครับผมไปทะลุวัดคูหาในนะครับผมแล้วก็ เส้นถนนเส้นนี้นะครับผมก็สามารถที่จะทะลุไป อนามัยคูหาใต้นะครับผมซึ่งก็จะไปออกทางควนเนียงได้นะครับ ครับนี่นะครับ บรรยากาศอย่างดีเลยครับผมเงียบสงบนะครับ นานๆถึงจะมีรถผ่านสักคันหนึ่งนะครับผม เป็นพื้นที่สวยนะครับ สำหรับผมมองว่านะครับผมราคาก็ไม่ได้สูงมากนะครับผมก็ถ้าเกิดทำเป็น ที่พักอาศัยนะครับที่อยู่นะครับผม เหมาะนะครับผม ครับ อนาคตนะครับผมที่ดินตรงนี้น่าจะมี ราคามากขึ้นนะผมเพราะว่า รอบๆนะครับผมก็ มีบ้านคนเยอะแล้วเหมือนกันนะครับผม ครับ นี่นะครับ ครับหน้ากว้างนะครับผมหน้ากว้างหน้าถนนเส้นหลักนะครับ <coughs> นี่ครับ ถ้าหน้ากว้างหน้าถนนนะครับผมถ้านับจากตรงนี้นะครับผม นับจากตรงนี้นะครับผม17 เมตรก็เดี๋ยวผมเดินเข้าไปให้ดูนะครับผม แล้วก็ติดถนนนะครับถนนดำถนนลาดยางนะครับผม นี่นะครับอยู่ประมาณตรงนี้นะครับผม17 เมตรนะครับผมหน้ากว้าง ครับ ประมาณตรงนี้นะครับผมนี่ครับ ถือว่าสวยนะครับผมถ้าทำที่พักอาศัยก็สวยนะครับ ถนนสวยนะครับฝั่งตรงข้ามนะครับผมก็จะเป็นคูสาธารณะแบบนี้นะครับผม นี่นะครับ กับคูกว้างนะครับผม น้ำไม่ท่วมแน่ๆครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ยังไงถ้าสนใจก็สอบถามมาได้นะครับหรือว่าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมให้ผมถ่ายตรงไหนนะครับ ผมรายละเอียดตรงไหนนะครับผมก็แจ้งมาได้นะครับผมครับ ผมจะพยายามถ่าย ละเอียดให้เยอะที่สุดนะครับเพื่อง่ายในการตัดสินใจครับผม ครับ ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับผม สวัสดีครับ